คุณบรรจง
ไหนๆพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจนี่นะฮะวันนี้วันแรก
เจ้าซิลิก้าไหมเอาซิลิก้าไปคุยไหม
เดี๋ยวซิลิก้าให้เขาให้คุณกนกเล่าไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรหรอกผมไม่หวง
<laughs> ช่วยกันดิ
ถ้าคุณบรรจงเอาแล้วแต่
ช่วยกันชนะทั้งคู่
เอาเป็นการเป็นงานก่อน
เอาเป็นงาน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 ไป
เป็นการเป็นงานก่อน วันนี้วันแรกนะฮะที่เขาคืนภาษีรถคันแรก หลังจากที่นโยบายนี้เนี่ยครบ1ปีพอดีเนี่ยนะครับปรากฏว่าผู้มีสิทธิ์ตามโครงการภาษีรถคันแรกเนี่ย47 รายวงเงิน 3,500,000 บาทนะครับก็จ่ายไปแล้วกรมบัญชีกลางจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ คือวิธีการจ่ายเนี่ยเขาจะจ่าย โดยการโอนเงินไปยังธนาคารจากธนาคารกรุงไทยเนี่ยไปยังธนาคารของคนที่ใช้สิทธิ์โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมนะฮะ แล้วเขาจะกำหนดว่าโอนเงินเข้าบัญชีเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ย2ครั้งคือวันที่5แล้วก็วันที่20ของทุกเดือน แต่ว่าการจ่ายเงินภาษีคืนรถคันแรกเนี่ยนะฮะคือจ่ายเป็นก้อนทีเดียวเลยสมมุติว่า เราได้สิทธิ์ ภาษีรถคันแรก 70,000 บาทเขาจ่ายเป็นก้อนไปเลย
อืม
แต่ว่าวันที่เราได้รับเนี่ยมี2วัน ไม่วันที่5ก็วันที่20แบ่งจ่ายเดือนละ2ครั้งนะครับ งบประมาณปี56กระทรวงการคลัง ตั้งจำนวนเงินที่จะคืนภาษีให้กับผู้เข้าร่วมโครงการรถยนต์คันแรกเนี่ย 7,000 ล้านบาทนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเกินเนี่ยจะใช้งบกลางมาจ่ายแทนนะครับแล้วจากตัวเลขที่ อธิบดีกรมสรรพสามิตคุณสมชายภูลสวัสดิ์ได้ระบุนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยปรากฏมีคนที่ ใช้สิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการรถยนต์คันแรกแล้วทั้งหมด 250,000 กว่าคันเศษนะครับคิดเป็นเงินภาษีที่ต้องคืนเนี่ย 18,000 ล้านบาท ก็เชื่อว่าที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะสิ้นสุดโครงการก็คือ31 ธันวาคม 55 วันสุดท้ายของการใช้สิทธิ์เนี่ยน่าจะมีรถยนต์ที่เข้าโครงการนี้ทั้งหมดประมาณ 500,000 คัน นะครับ
อืม นะฮะ แล้ว500,000 คันนี่แหละฮะที่จะมาแล่นอยู่บนท้องถนน500,000 คันนี่แหละฮะ
เริ่มคืนภาษีให้แล้วนะ
เริ่มคืนหลังจากที่ ครบ1ปีก็เริ่มจ่ายเงินแล้ว
นึกไม่ออกจริงๆเลยว่าโอ้โห500,000 คันนี้จะมาเรียงกันยังไงแต่ก็เอานะคงจะไม่ได้ออกมาพร้อมกัน
ใช่ ครับ
ครับ
นะเราฟังดูตัวเลขรวมๆอาจจะดูน่ากลัวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่คงจะออกมาไม่พร้อมกันสัก ครึ่งหนึ่ง สัก 200,000 นะ 200,000 200,000 คัน
เหรอ <laughs>
200,000 คัน
ทุกวันนี้ก็แย่แล้ว